สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับรูบี้ได้มานะครับอันนี้คงต้องเก็บแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเดือนหน้าค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ยกเว้นคนที่ยังต้องการตามล่าโคโรโบเรนเจอร์ของเดือนนี้ชาแมนคิงนะครับอันนี้จัดได้ตามความชอบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันที่ประกาศสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าความน่าสนใจนะก็เกิดขึ้นมาทันทีนะครับตามประกาศนะครับคือเรนเจอร์เดือนใหม่อ่าประจำเดือนกรกฎาคมนะครับอ่าตัวเกมก็แจ้งเรียบร้อยนะครับว่าจะเปิดตัวเรนเจอร์เก้าดาวนะครับหลังซ่อมบำรุงฐานทัพอ่าก็คือวันพฤหัสที่ สามสิบ มิถุนายนนั่นเองนะครับเรนเจอร์ตัวใหม่ของเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะสลับเป็นเก้าดาวได้อ่าอันนี้ตัวปกตินะครับมักจะมาสองตัวนะเขาคิดว่าน่าจะทั้งสองตัวเลยนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมรอลุ้นอยู่นะครับยังไม่มีข้อมูลนะก็คือเรนเจอร์แสงมืดใหม่นะครับอย่างที่บอกว่านะครับตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับแสงมืดใหม่เนี่ยมันกระจายมาในทุกรอบเดือนปกติอ่าเหลือเดือนละตัวนะฉะนั้นกรกฎาคมมันควรจะต้องมานะครับ rune แรกคือมันจะมาตามนัดหรือเปล่านะครับอ่า rune ที่สองคือถ้ามาแล้วเนี่ยจะสลับเป็นเก้าดาวได้เลยหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขของเรนเจอร์ตัวใหม่อ่าแล้วก็เป็นเรนเจอร์ของตัวเกมนะอ่าเรนเจอร์ของตัวเกมก็จะเป็นตัวปกติกับแสงมืดนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเงื่อนไขก็เหมือนกันนะต่อให้เป็นแสงมืดนะครับก็ต้อง max นะครับอ่า max ก็คือเวลสองร้อยสี่สิบนะครับไม่ว่าจะเป็น ultra max ครับหรือว่า hyper max นะครับแล้วก็หาวัตถุดิบอ่าแน่นอนครับตัวเกมก็เพิ่ม stage พิเศษใหม่นะครับหอสมุดลึกลับนะครับอ่าที่จะต้องหาวัตถุดิบใหม่อ่าวัตถุดิบเขาทำออกมาใหม่นะครับในการสลับเรนเจอร์เป็นเก้าดาวนะครับอ่ะซึ่งจุดนี้นะครับมีคนบ่นเยอะมากส่วนใหญ่ผมมองว่าน่าจะเป็น อ่ากลุ่มเฉพาะทางนะครับก็คือกลุ่มป้ายเหลืองป้ายแดงมีผลอย่างแน่นอนนะครับสาเหตุเพราะว่าถ้าต้องการสลับเรนเจอร์เป็นเก้าดาวนะครับมันก็ต้องมาหาวัตถุดิบในการสลับร่างที่ด่านพิเศษอ่าพอมาหาเกิดอะไรขึ้นเวลขยับนั่นเองนะซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่า rate เวลนะครับจะยังเป็นเหมือนเดิมของด่านพิเศษพวกประมาณแบบนี้หรือเปล่านะซึ่งหลังๆก็ถือว่าก็เยอะใช้ได้อยู่นะครับอ่ะอย่างกรซุดเนี่ยผมใช้คำว่ามีโอกาสจะได้เห็นป้ายม่วงนะอาจจะต้องรอดูทางออกก่อนอ่ะอย่างที่บอกทุกอย่างเนี่ยมันต้องรอดูก่อนนะเพราะว่าตัวเกมอาจจะมีวัตถุดิบใหม่ขายในร้านค้าทันทีเลยหรือเปล่าส่วนตัวคิดว่ายังนะอันนี้ส่วนตัวนะยังไม่มีข้อมูลนะครับสาเหตุเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาเปิดมาแบบนี้เนี่ยน่าจะต้องการให้เข้ามาฟาร์มวัตถุดิบในด่านกันก่อนอ่าใครที่ยังไม่มีทีมมีร้อยก็ใช้เวลาหาไปนิดนึงนะครับอ่าคิดว่านะครับ อ่าวัตถุดิบเนี่ยน่าจะมีขายในอนาคตแต่ถ้าเกิดขายทันทีผมว่ามันจะดูเร็วไปอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะอ่าสุดท้ายต้องรอดูครับอ่ามันต้องมีทางออกสักทางหนึ่งนะครับแล้วก็เรนเจอร์ตัวเก่าบางส่วนอ่าตัวเกมก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าเรนเจอร์นะครับบางส่วนนะครับอ่าที่มีอยู่นะครับก็จะมีการสลับเป็นเก้าดาวได้ฉะนั้นเนี่ย มาคอมเมนต์กันหน่อยอ่าอยากจะรู้นะครับว่าอยากเห็นเรนเจอร์ตัวไหนนะครับที่มันสามารถสลับเป็นเก้าดาวได้นะครับมาคอมเมนต์บอกกันนะอันนี้เบื้องต้นนะต้องเป็นเรนเจอร์ตัวปกติของตัวเกมนะครับส่วนแสงมืดที่ผมยังไม่ชัวร์นะแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นไปได้นะแสงมืดตัวเก่าๆนะครับอาจจะเป็นพวกอาโยมินะครับอาโยมิอาริสติกิอาม่านะครับบูนหมอดูโอ้ตัวพวกนี้บางคนอาจจะไม่ได้ปั้น max ด้วยซ้ำนะอ่ะแสงมืดเดี๋ยวต้องรอดูแสงมืดเก่ายังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าเรนเจอร์ตัวปกติมีแน่ๆนะครับที่ผมเดาไว้จะเป็น อ่าพวกบอสเตอร์เคนะครับมูนยางเบาไฟประมาณอะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะเป็นดาวินชีเออก็ถือว่าเป็นตัวที่หลายคนเรียกร้องอันนี้เดี๋ยวรอดูนะตัวเกมจะทำออกมาบางส่วนครับส่วนโคโรโบเรนเจอร์นะครับ อ่าต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทำใจเลยสำหรับคนที่อยากจะให้โคโรโบเรนเจอร์สลับเป็นเก้าดาวได้เพราะอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยมาเล่นเกมนี้เพราะโคโรโบเรนเจอร์นะครับแล้วก็ปั้น max เนี่ยล้วนแต่เป็นโคโรโบเรนเจอร์ของผม ไอ ดี ลองมีหลาย ไอ ดี เหมือนกันนะที่เน้นปั้นแต่โคโรโบเรนเจอร์นะครับคือโคโรโบตั้งแต่แรกสุดมาจนถึงปัจจุบันชาแมนคิงนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่สามารถที่จะแตะต้องได้อันนี้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับยังคอมเมนต์มาเต็มไปหมดเลยนะไม่สามารถแตะต้องได้ครับเงื่อนไขสัญญาง่ายๆเลยนะครับมองแค่อินุยาฉาง่ายๆขนาดมันมาล่าสุดพ่วงกับยาฉาฮิเมะเนี่ยยังไม่สามารถปลดล็อกศักยภาพได้เลยนะครับมันเป็นเงื่อนไขของสัญญานะฉะนั้นทำใจตรงนี้นะครับว่าโคโรโบจะยังไม่มีตัวเก้าดาวแน่นอนนะครับต้องรอโคโรโบใหม่ออกมาเท่านั้นอักใกล้ที่สุดก็คือสิงหาคมนะครับอันนี้น่าจะคุยกันเรียบร้อยนะครับมีเวลาค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ต้องทำใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาวิเคราะห์กันเพราะว่าอ่าดราม่ามาเยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ผมว่าดราม่ามักจะเกิดกับผู้เล่นที่ เพิ่งจะเล่นกันไม่นานมากอาจเต็มที่ปีหนึ่งนะครับเกมนี้อย่างที่บอกว่าโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่านะเออบางคนแบบดราม่าไปแล้ว meta พังนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับคือผมต้องบอกแบบนี้ว่าทุกๆการอัปเดตของตัวเกมไม่ใช่ว่าจะดีนะอ่าบางอย่างผมก็ด่าเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าอะไรจะต้องถูกอะไรจะต้องดีไปหมดอะไรไม่ดีผมก็จะบอกว่าไม่ดีนะครับแล้วต้องรอดูของจริงก่อนนะอ่าถึงจะบอกว่าไม่ดีแล้วค่อยไป feedback ในภายหลังอย่างที่บอกตัวเกมเขารับ feedback อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นรอดูของจริงก่อนอย่าเพิ่งกระตกกระตากไปบางทีอัปเดตมาอาจจะมีดีไปเลยห่วยไปเลยหรือว่าดีบางส่วนไม่ดีบางส่วนอันนี้ต้องรอดูนะ อ่ะอย่างแรกครับเรื่องของความสามารถปลุกพลังนะครับอันไหนประกาศตัวเกมเขาเขียนนะไปหาอ่านเอานะครับว่าเขาบอกว่าสามารถอัปเกรดค่าสถานะหรือเรียนรู้ได้แสดงว่ามันน่าจะมีหลายทิศทางให้เราเลือกในการอัปเกรดนะอ่าว่าจะไปในทางไหนอันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลอ่า อ่าบางส่วนทีมงานกระซิบนิดนึงบางส่วนทีมงานยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันยังต้องพัฒนาไปจนถึงวินาทีสุดท้ายบางทีอาจจะมีข้อมูลบางอย่างเปลี่ยนแปลงได้ผมก็เลยจะยังไม่ได้บอกในตรงนี้อ่าถ้าเห็นก็คือไปดูที่เพจทางการนะครับหรือว่าอ่าทางไลน์ทางการนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกมาทางนั้นเองอันนี้เดี๋ยวไปรอดูนะอันนั้นคือต้องให้แบบเขาแบบ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันจะมีแบบนี้ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับอ่าอาจจะแบบว่ามี fix ไปเลยว่าจะเป็นทางนี้ทางนั้นทางนู้นหรือจะมีทางใหม่ๆออกมาเรื่อยๆอ่าเหมือนความสามารถ hyper ผมว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็สนุกนะอ่ามันก็จะมีทางใหม่ๆมาเรื่อยๆรอบนี้เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวใหม่เข้ามาเผื่อตัวใหม่โหดกว่านะครับระบบเกมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งคือเวลจะทะลุสองร้อยสี่สิบไหมอ่าตรงจุดนี้ผมใช้คำว่ายังตอบไม่ได้นะครับส่วนตัวคิดว่ายังใจเย็นๆก่อนคือตอนนี้มีคนทำรูปเยอะนะครับแล้วก็รูปกระจายไปเต็มไปหมดนะกลุ่มต่างประเทศที่ผมอยู่นะครับบางคนเขาเชื่อนะครับเพราะว่าข้อมูลหลายอย่างเนี่ยมาจากคนไทยนะครับเพราะว่าคนไทยนี่มักจะได้ข้อมูลดีๆนะครับต่างชาติเขามาเชื่อคนไทยกันเยอะแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมีรูปแบบนั้นหลุดไปเขาก็เฮ้ยเวลมันจะไปเป็นอ่าสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนตัวนะผมยังไม่รู้นะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะยังน่าจะเป็นแค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็สลับเป็นเก้าดาวนะครับแต่ถ้าสุดท้ายมันทะลุจริงนะทะลุสองร้อยสี่สิบนะครับผมใช้คำว่าทำใจในเบื้องต้นเนี่ยต้องใช้คำว่าทำใจเลยนะเพราะว่าต่อให้เป็น ไอ ดี หลักของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เติมเยอะนะครับอ่าอันนี้คือไม่ได้เติมมา เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับผมใช้คำว่าถ้ามันทะลุนะระบบมันจะยากขึ้นในเบื้องต้นผมใช้คำว่าเบื้องต้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายตัวไปทีนิดอ่าสุดท้ายมันต้องมีทางออกนะถ้าไม่มีทางออกไปออกทางเข้าเอออ่ะส่วนเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ผมบอกเลยนะคือบางคนเนี่ยยังไม่มีเกียร์เจ็ดดาวเลยนะครับอย่าเพิ่งมองไปที่เกียร์แปดดาวหลายคนบอกว่าพี่เกียร์แปดดาวจะมาไหมยังครับไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมาไวๆนะครับน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตเลยคืออย่างน้อยๆก็เป็นปีหน้าไปเลยนะฉะนั้นเนี่ยเอาเกียร์เจ็ดดาวให้รอดก่อนเออบางคนยังไม่มีเกียร์เจ็ดดาวเลยนะครับเกียร์แปดดาวยังไม่มีนะอ่าส่วนเรื่องของการปรับสมดุลแจกกบ ultra กับกบ hyper นะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยมันจะแค่ประมาณว่าเพิ่มจำนวนการซื้อต่อหนึ่งเดือนนะครับในร้านค้านะครับผมว่าแค่นี้ไม่พอนะครับอ่าอย่างเงี้ยสมมติว่ากบม่วงซื้อได้เดือนละตัวกบดำซื้อได้เดือนละตัวผมไม่ซื้อนะผมซื้อแค่กบม่วงอย่างเดียวนะครับก็เพิ่มจำนวนอาจจะแบบห้าตัวสิบตัวหรือไม่จำกัดอะไรว่าไปนะครับผมมองว่าตรงนี้ไม่สำคัญเท่ากับการลดราคาต้องการการลดราคามากกว่าต้องลดราคาเพชรกิวนะครับอย่าง ไอ ดี หลักผมจะเยอะหน่อยถ้า ไอ ดี รองก็จะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับผมมองว่าไปลดราคาหน่อยเออมันจะได้เพิ่มจำนวนคือผมมองว่าเวลยังไม่ทะลุนะเออเรื่องของกบอ่ะบางคนไปละกบทองนะครับกบเหลืองนะครับอ่ากบดำนะครับไอ้กบดำมันก็ไปตรงกับ ultra นะกบ ultra นี่เราเรียกกันกบดำนะครับหรือจะเป็นกบอะไรกบสีรุ้ง คือผมเหมือนเคยเห็นแต่ผมไปดูแล้วไม่มีนะครับก็เลยคิดว่ายังไม่น่าจะมีการเวลทะลุหลายคนมองว่าเวลทะลุแล้วตีบวก max ไปอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะแต่รอลุ้นพร้อมกันเอาจริงไม่อยากให้ทะลุนะครับอยากจะให้เป็นแค่การสลับนะครับแล้วก็ไปเล่นนะไปหาลูกเล่นเอาตรงทางอะทางว่ามันจะอัปเกรดไปทางไหนเมื่อสลับเป็นเก้าดาวแล้วผมว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะง่ายกว่าระบบมันจะไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนสายฟรีจะอยู่รอดได้ไหมนะครับเป็นคำถามทุกยุคทุกสมัยผมบอกเลยนะครับสำหรับผมนะผมมองว่าสายฟรีอยู่รอดได้ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็อยู่รอดได้นะครับ ไอดีหลักผมเนี่ยมันเป็นสายฟรีตั้งแต่เกมเปิดอะที่ผมเล่นมานะครับก็สี่ปีกว่าเกือบห้าปีก็อยู่รอดได้นะครับมาเติมเพราะว่าทำช่องนะไอดีรองผมก็เป็นสายฟรีหมดมันอยู่รอดได้มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าหนึ่งเราขยันไหมผมขยันแค่ตอนสร้าง ไอ ดี หลังจากนั้นก็ไม่ขยันเหมือนกันนะสองอดทนไหมผมอดทนได้นะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับสามเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะหาทางออกหรือเปล่าส่วนใหญ่ไม่ทำกันไงผมจะเรียนรู้ในการหาทางออกว่าเฮ้ยเกมจะแจกตรงไหนเราต้องทำอะไรยังไงอันนี้ผมจะต้องเรียนรู้ตลอดแต่ว่าส่วนหนึ่งคือผมทำช่องไงมันก็เลยต้องเรียนรู้โดยอัตโนมัตินะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่า เราสร้าง ไอ ดี ใหม่ในเดือนสิงหาคมอรอบโคโรโบเรนเจอร์แล้วก็น่าจะเป็นโคโรโบเรนเจอร์ที่ก็น่าจะพอจะถูกใจบ้างนะในสิงหาเนี่ยใช้คำว่าพอจะถูกใจบ้างกว่ารอบนี้นะครับสมมุติไปสร้างตอนนั้น ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยกบดำมันยี่สิบตัวภายในไม่ถึงสัปดาห์นะตัวเกมแจกพึบพับเลยนะครับอ่ามันก็จะได้ละ max หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเราเปิดได้ตัว collabo ที่โหดมากนะครับ max หนึ่งตัวหาวัตถุดิบสลับร่างนะครับเก้าดาวซึ่งไม่แน่เดี๋ยวตัวเกมก็คงจะมีแบบ pop-up แจกอะนอกจากไปหานะผมว่าเดี๋ยวต้องมีแจกต้องมีแบบอยู่ดีก็ pop-up แจกขึ้นมานะครับ สมมุติเราทำได้แบบนั้นนะครับที่เหลือหาเกียร์ดีๆให้มันใส่นะอ่าซึ่งยังเป็นเกียร์เจ็ดดาวอยู่นะครับแค่นี้ ไอ ดี เริ่มต้นมันก็โหดแล้วอะสำหรับสายฟรีโหดในเบื้องต้นนะอ่าที่เหลือก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะปั้นไปได้ไกลแค่ไหนอันนี้ค่อยว่ากันไปดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอ่าปั้นทีมไปจนถึงจบลีกสูงสุดได้ที่เท่าไหร่เอาเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าสายฟรีเนี่ยเอาเบื้องต้นเนี่ยเอาแบบไปจบเพชรสามนะครับไล่ไปนะครับไล่ไปจากทองหนึ่งเพชรสามเพชรสองเพชรหนึ่งสะสมไปเรื่อยๆนะครับเอาแค่นั้นพอนะครับคือจุดของสายฟรีถ้าจะโหดมากๆมันใช้เวลาเยอะอ่าผมก็ยังมองนะสายฟรียังไงก็อยู่รอดได้นะครับอีกคำถามหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับว่าเรนเจอร์จะตกยุคหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น หน้าทีมของผมเหรอ อ่าเอาตัวไหนดีที่มันดูจะพิเศษจริงๆนะครับอ่ะเอลซ่าก็มีความพิเศษตรง reset skill นะครับอ่ะเอาตัวนี้กันยกตัวอย่างแต่ผมไม่มั่นใจเลยนะตรงจุดเนี้ยนะครับอย่างส่วนของ skill ตัวนี้นะครับก็คือมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูบังคับเดินข้ามอย่างนี้นะครับ คือ Ranger นะตัวไหนที่มันเป็นตัวเก่งนะครับยังไงก็ใช้งานได้นานต่อให้สลับเป็นเก้าดาวไม่ได้อันนี้เน้น collabo เลยนะอ่าจนถึงชามันคิงนะครับยังไงตัวเก่งก็ใช้ได้นานนะครับคำว่าตกยุคเนี่ยมันต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันคือต้องมีตัวใหม่ๆที่โหดๆออกมาเรื่อยๆต้องอย่าลืมนะ Ranger ที่จะเก่งได้เนี่ยพื้นฐานมันจะเก่งด้วยหนึ่งตัวเกมอวยก่อน <laughs> พอตัวเกมอวยปุ๊บเนี่ย Ranger จะยืนได้นานเป็นพิเศษ skill โดนแม่นอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับตัวพวกนี้เนี่ยมันใช้ได้นานแน่ๆนะครับแล้วก็เน้นกันที่ skill อ่าถ้าเกิดมันไม่เก่งเนี่ยต่อให้สลับเป็น hyper ทำเป็นเก้าดาวมันก็จะไม่ได้โหดมากนักนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ตัวเก่งยังไงก็ใช้ได้งานนะครับนานนะครับกว่าจะตกยุคผมว่าคงต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยต้องรอตัวเก่งๆตัวใหม่ๆออกมาเยอะมากนะครับอันนี้ผมว่าใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเกียร์พิเศษอ่าอย่างเช่นดาบน้ำกับง้าวนะครับเราบอกไปแล้วนะครับว่าอ่ะผมเล่นไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน อ่าเกียร์พิเศษนะครับดาบน้ำกับง้าวนะครับมันสามารถที่จะยกระดับ Ranger ได้ทำไมเราไม่ไปมองถึงจุดนั้นอันนี้อย่างสมมติไอ้ทีมเนี้ย อ่ะมีโอกาสนะที่จะ สลับได้หลายตัวอยู่เหมือนกัน อ่าอย่างเงี้ยจระเข้นะครับ อ่าจระเข้ดูริยางนะครับอ่าถ้าเป็นแสงมืดก็อ่านิโยมินะครับ อ่ามูลบอดูนะครับ นี่มีโอกาสนะอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานานนะครับอันนี้ดูทรงแล้วอาจจะเป็นสายฟรีได้อย่างเกียร์พิเศษแบบเนี้ยดาบน้ำง้าวยกระดับ Ranger ได้ทำไมเราชอบมองข้ามกันส่วนใหญ่ก็จะคงจะเป็นมือใหม่เอาตรงๆนะ อ่า Ranger ตัวเก่าๆหลายตัวนะครับมันค่อนข้างจะโหดนะครับอ่าเกียร์ยกระดับได้นะครับอ่าอยู่ที่เราวางแผนอ่าสมมุติเราเป็นสายฟรีนะครับเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยเน้นเอาตั๋วเปิดแต่ Ranger รอบไหนไม่จำจริงก็ไม่เปิดอ่าอาจจะไปเปิดอ่าไล่ไป collabo สิงหาเลยก็ได้นะครับหรือจะไปนู่นเลยครับ collabo ตุลานะครับถึงตอนนั้นเนี่ย collabo ก็จะ เป็นเก้าดาวได้นะครับ อ่าเพราะมันเป็นตัวใหม่นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็อ่า ruby นะครับเก็บเอาไว้เออจนกว่าจะรอรอบเกียร์ดีๆจนการันตีนะครับมันสามารถคืนชีพนะครับ Ranger ตัวเก่านะ อ่าเราเราไปมองแต่ของใหม่อย่างเดียวอ่ะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือไอ้กบเนี่ยแหละว่ามันจะทะลุไหมถ้าทะลุแล้วต้องหากบใหม่เนี่ยอันนั้นน่ะเหนื่อยอันนั้นผมยอมรับเลยว่ามันจะเหนื่อยมากๆในตอนเริ่มต้นนะคือมันจะต้องแบบอดทนไปยาวไปหน่อยนะครับ อ่าส่วนแบบอ่าคำถามที่แบบว่าสายเติมครับจะแบบห่างชั้นจากสายฟรีไหมมันต้องห่างอยู่แล้วนะยกเว้นว่าเป็นสายเติมที่อาจจะเติมแค่แพ็คหรือเติมแค่ pass อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะอ่าถ้าเติม pass อย่างผมเนี่ย ไอ ดี หลักนี่ไม่ได้เติมอ่าแพ็คเนี่ยมานานมากเติม pass อย่างเดียวแต่เติมทุกเดือนนะอ่ะก็จะมีตั๋วนะครับมีกบม่วงกบแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ruby เล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนพวกนี้มันจะเป็นจุดที่ได้ฟรีไม่ได้ได้ฟรีดิคือได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดกาชาปุ๊บยังไงก็ต้องสุ่มเหมือนกันหมด อ่าไม่ใช่ว่า อ่าจะเปิด ได้ทุกคนนะเอาจริงๆนะ อันนี้ดูทนายครับ แต่ทีมนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะโหนี่ก็ขึ้นมาที่ Master สามได้นะครับ อ่าอย่างที่บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเรานะ สมมุติว่าเราเติมเดือนละหมื่นอ่าเราก็อาจจะคาดหวังสูงสักนิดหนึ่งแต่จุดหนึ่งที่เราต้องมองก็คือเฮ้ย ไอ ดี เราสร้างมานานหรือยังอ่าถ้า ไอ ดี สร้างไม่นานเนี่ยแล้วเติมไม่เยอะของมันก็อาจจะยังได้ไม่เท่ากับสายฟรีที่เล่นมานานมากๆแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยโอ้หลายอย่างรวมกันนะเอาจริงเบื้องต้นผมใช้คำว่าอดทนดีกว่านะอ่าแล้วก็รอดูก่อน อ่ารอดูก่อนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยออกมาแล้วแบบมีปัญหาไหมนะครับ อ่าแต่ว่าป้ายเหลืองป้ายแดงนี่ผมว่ามีผลแน่นอนนะครับถ้าต้องการจะรีบสลับร่าง อ่าแบบเอ้ยอยากลองแล้วนะครับหรือว่าเฮ้ยเรามีตัวนี้หรือเปิดได้ตัวนี้พอดีนะครับแล้วถ้าสลับเป็นเก้าดาวเสริมผมใช้คำว่าเก้าดาวเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งนะผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเก้าดาวมันจะต้องโหดกว่าแปดดาวนะครับ อ่าเกมนี้อย่างน้อยเรื่องธาตุก็ยังมีอยู่นะ อ่าต่อให้เป็นเก้าดาวเก่งระดับทะลุโลกนะครับ เจอชนะธาตุเข้าไปนะครับ ยังไงก็แพ้อยู่ดีเออฉะนั้นเนี่ยเกมมันก็จะต้องมีจุดที่มันมีสมดุลของมันอยู่นะ อ่าฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับใจเย็นๆก่อนรอให้มันออกมาก่อนอย่าเพิ่งคิดแทนตัวเกมนะครับเออขนาดผมนี่ผมยังแบบว่าเฮ้ยรอดูก่อนเว้ย เออเดี๋ยวค่อยว่าที่หลังก็ได้นะครับค่อย feedback ที่หลังก็ได้นะครับถ้าสุดท้ายเวลทะลุผมผมห่วงแค่ตรงเวลทะลุนี่แหละแต่ส่วนตัวคิดว่ายังนะครับคิดว่ามันจะเป็นแค่กิมมิคนะครับในการเน้นว่าต้องปั้นตัวให้ max สิ่งที่ผมสอนนะเออ Ranger เนี่ยจิ้มไปเลยเป็นตัวตัวกบให้มันแบบใกล้ครบหรือครบยี่สิบตัวนะครับ max ไปเลยทีละตัวอ่ะแต่ตอนนี้ก็ อ่าอาจจะเจอปัญหาหน่อย ไอ ดี ที่มีแต่ตัว max collabo นะครับสลับไม่ได้นะ อ่าแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับตัวไหนที่มันพิเศษก็ยังพิเศษอยู่นะครับไม่ต้องห่วงว่าโอ้โหเดือนหน้ามา Ranger จะต้องตกยุคใจเย็นๆในอดีตเคยมีนะครับในอดีตเคยมีนะครับอ่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตระบบใหม่ไปเลยนะครับเคยมีนะอย่างเช่นแบบยุคอัดป้อมนะครับเจมท่องเวลานะครับอ่าเป็นยุคที่แบบเอ้ย buff แล้วตีป้อมแตกภายใน สองสาม วินะครับเล่นแบบแนวอัดป้อมนะครับพอข้าม season ปุ๊บเฮ้ย Ranger พวกพวกนี้คือตกยุคไปเลยนะครับหรืออย่างเช่นพีโก้นะครับทาง cri ที่แบบเฮ้ย cri บึ้มป้อมนะครับเล่นเกมจบแบบโอ้ยไม่กี่วินาทีก็จบแล้วอย่างนี้นะเอาแบบเนี้ย meta มันเปลี่ยนนะครับอันนี้คือมันตรงๆเลยนะครับว่า meta เกมมันเปลี่ยนนะครับแต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรนะครับมันมีแค่ปลุกพลังอ่ะซึ่งเรายังไม่รู้นะครับส่วนตัวผมยังบอกนี่นี่อย่างท่านเนี้ยเขาเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะผมเจอเขามาตลอดนะครับ อ่าแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็หายไปนะนี่กลับมาก็ ก็น่าจะเติมอยู่บ้างนะครับอ่าน่าจะแบบไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นละเพราะว่าถ้าเกิดเติมเยอะขนาดนั้นก็น่าจะขึ้นไปบู๊นะครับบน top top ตำนานนะครับ อ่ะมาเล่นไปคุยไปนะก็เบื้องต้นนะ อย่าเพิ่งซีเรียสครับจริงๆนะ อ่ามันมันมันต้องมีทางรอดนะครับ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับ อันเนี้ยอย่างเงี้ยผมนะครับ เรื่องของการวางแผนค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างของผมเนี่ยตอนแรก ไอ ดี หลักเนี่ยผมกล่าวว่านะครับจะปั้นในตัวนี้อ่าซัลลี่นาฬิกาปู่ <laughs> นาฬิกาปู่เออกะจะปั้น max ครับเพราะว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าตัวเลขครับอันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกนะมันต้องแกะเชิงลึกออกมาเลยนะครับ อ่าเรียกได้ว่าแกะโค้ดดูนะครับว่ามีการเปลี่ยนข้อมูลไหมนะครับปรากฏว่านะครับอ่าทำคลิปให้ดูไปแล้ว โอ้โหบอทพี่โหดมากนะครับ อ่าเราเห็นว่า ตัวหนืดนะครับตัวหนืดเนี่ยมัน buff ขึ้นมานะครับอ่าในขณะที่แร่หนืดเนี่ย nerf ไปนิดหนึ่งนะครับกลายเป็นตัวเลขที่เท่ากันนะอ่าในคลิปไปดูแล้วกันนะทำคลิปไปดูไปแล้วนะครับก็แบบนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะปั้นเป็นทางตัวหนืดขึ้นมาดีไหมนะครับปรากฏว่าเฮ้ยเอาไว้ก่อนเออรอดูนะครับเรนเจอร์เก้าดาวก่อนนะอ่าเผื่อเดือนหน้านะครับแสงมืดใหม่มาเป็นตัวที่เดิม skill เจ๋งโอ้โหนี่ผมยังไม่ไหวเลยนะคือตอนเนี้ยพอมาปรับมาเล่นทางเนี้ยมันกลายเป็นว่าเกมเล่นเองอ่ะห่วยไปเลยนะครับแต่เกมตั้งรับเนี่ยเหมือน bot ดูดีขึ้นอ่าเพราะเรื่องของความสามารถที่มันปรับนะ เอาแพ้เลยครับ เออสุดท้ายเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมปรับมาเล่นทางเดิมดีกว่าคือเกมเล่นเองเนี่ยโอ้ตะเกียร์เราแบบ ย้ายไปหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะเพราะว่าตอนนี้คือพอเปลี่ยนทีมไปเปลี่ยนทีมมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเกมเล่นเองนะครับ กลายเป็นแพ้เยอะไปซะเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองปรับสักตัวหนึ่งแล้วกัน อันนี้ลองเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าดูไปดูมาเนี่ย ทีมดูแบบค่อนข้างจะอ่อนแอ ชัดเจนนะครับ ไม่มี Ranger แล้วอะผมแบบเกียร์เนี่ยมันไปหมดเลยนะของผมเนี่ยจุดหนึ่งค่อนข้างจะสำคัญนะก็คือเรื่องของเกียร์นะ อ่ะจระเข้ใส่เข้ามา ยังจระเข้นี่ก็อย่ามองข้ามนะเออจระเข้ใส่ดับน้ำนี่คือแบบกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะว่า จุดเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะครับก็คืออย่ามองข้าม Ranger นะครับแล้วก็เกียร์นะครับเราไปเน้นจุดนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งไปมองว่าแบบโอ้ meta เก้าดาวมาแล้วตัวเก่าจะตกยุคนะครับโอ้โหไปไกลเลยครับ คือบางคนนี้ยังไม่มี max ตัวแรกสักตัวหนึ่งเลยนะไปตก meta แล้วอะ ใจเย็นๆค่อยๆหาวิธีการครับแต่แต่เราเข้าใจสำหรับอ่าถ้าสมมุติเป็น ไอ ดี ที่แบบเฮ้ยกลับมาเล่นใหม่เป็น ไอ ดี ที่แบบไม่มีอะไรเลยกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนี้ยากผมบอกเลยเพราะว่า ไอ ดี ลึกลับเนี่ยโอ้โหยากมากนะอันนั้นคือใช้เวลาแบบนานมากนะครับต้องพึ่งดวงแบบค่อนข้างจะสูงจริงนะ อ่าอย่างเงี้ยจุดนี้นะครับมันก็ต้องเป็นจุดที่ ต้องทำใจนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี สร้างใหม่นะ สบายครับยังไงก็รอดครับ เออเราจะสู้กันหรือเปล่าอ่าส่วนใหญ่ไม่สู้นะ ทุกรอบจะต้องมีนะครับเรื่องของพี่ทำพีร้อยไม่ได้ขนนกไม่พอนะครับเราไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นก็ได้ เออเราให้แบบว่าเนี่ย add เพื่อนนะครับหากลุ่ม add เพื่อนครับแล้วก็ส่งค่า F เอาค่า F เนี่ยไปเปิดกาชา F ตัวย่อยๆนะครับ อ่าแล้วค่อยๆทำเป็นแต้มกบเสริมไปทีนิดคือบางคนแบบว่ามาถึงจะต้องทำทีมแต้มกบเลยบอกเลยว่ามันยากมันใช้เวลาคือจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกมันใช้เวลาเยอะ คือบางตัวเนี่ยมันจับได้ง่ายแต่ว่าบางทีมันต้องมีตัวดีๆหน่อยเพราะว่ามันอาจจะไปอยู่ด่านปลายๆนะด่านปกติสี่ร้อยกว่านะครับมันก็ตัวต้องดีนิดนึงนะครับ อ่ามันถึงจะจบได้ง่ายแล้วก็จบได้ไวเนี่ยแบบเนี้ยคือบางคนรีบไปนะ ไปข้ามขั้นนะครับ อ่าไปแบบว่า เปรียบเทียบกับอีกคนนึงซึ่งเขาจะเล่นมาแบบโอ้ยเป็นปีแล้วอย่างนี้นะก็ไม่ได้นะอ่าบางส่วนนี่เขาแบบเก็บมาก่อนเราครับ เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงหรือต้องใช้ดวงเยอะนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นอีกสักตาสองตาแล้วกันนะ นี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องปรับนะเนี่ยพอผมปรับเกมเล่นเองปุ๊บนะครับอ่ะกลายเป็นอีกเรื่องนึงไปแล้ว เออตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันเออว่าแบบอาเกียร์มีจำกัดเอาเกียร์เทไปทางตัว combo นะครับแล้วก็ไปใช้ในเกมตั้งรับเนี่ยอ่ะก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับคือบอทไม่ค่อยโหดแต่ก็ชนะเยอะขึ้นนะครับอ่าแต่ก็แพ้ก็แพ้เหมือนเดิมตามปกติแต่พอเอามาใช้ในเกมเล่นเองปุ๊บไม่ได้ว่ะบางทีบอทมันแบบว่า มันตีเราแป๊บเดียวแตกเลยอ่ะกว่าเราจะรอยื้อจนติดความสามารถไม่ได้ ไม่ไหวเว้ยเออ เกมเล่นเองกับเกมตั้งรับเนี่ยบางทีมันเป็นคนละชุดกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็เลย แอบปวดหัวอยู่นิดนึง อ่ะรอ นั่นแหละรอเรนเจอร์เก้าดาวดีกว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีมใหม่อีกทีนึงนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ถูๆไปไถไปก่อนนะครับอ่ะเบื้องต้นน้องๆก็ แนะนำว่ารอครับเราดูตัวเกมก่อนอ่าแต่ตอนนี้คือเราเห็นคร่าวๆแล้วนะครับว่าเรนเจอร์ต้อง max ก่อนสำคัญนะ อ่าเรนเจอร์ต้อง max นะครับหาวัตถุดิบสลับร่างเป็นเก้าดาวนะครับแล้วก็รอดูทิศทางว่าอ่า มันจะ ไปในทิศทางไหนอ่าจะแบบถ้าสมมติเป็นเกมพื้นฐานนะครับมันก็จะแบบว่าจะไปทางสายไหน อ่าสาย สายถึกอ่าสายถึกสายตีแรงนะครับสาย heal นะครับอ่าสาย support อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าทำแล้วเนี่ยมันเพิ่มจริงไหมมันโหดจริงไหมเหมือนศักยภาพที่ผมบอกนะครับผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าเรนเจอร์นะครับไม่ได้แบบใกล้เคียงกันเนี่ยศักยภาพไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่มันจะมีผลต่อ อ่าบางค่าบางค่าเอาตรงๆบางค่ามีผลอย่างเช่นแม่นยำ skill นะครับทาง cri แบบนี้วิ่งไวไอ้พวกนี้มีผลนะครับมีผลชัดเจนแต่พวกพลังโจมตีพลังชีวิตผมบอกเลยนะครับว่า มันก็ไม่ค่อยมีผลมากนักนะครับอ่าแต่บางคนไปไปเน้นเป็นพิเศษอ่าปรากฏว่าก็ยังแพ้เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเกมมันหลายส่วนครับเอาตรงครับ อันนี้ก็แพ้อีกแล้วนะครับอ่ะรอบสุดท้าย ทิ้งทวนครับคือตอนนี้คือแบบว่า ดันไม่ค่อยขึ้นนะ อ่าแต่ว่าผมก็จบ Master สองนะครับอ่าเพราะคลิปนี้อัดไว้เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวข้าข้ามวันเดี๋ยวมีคนมาแจกแต้มนะครับอ่าเดี๋ยวค่าทีมตีนะครับก็ ยังถูๆไถๆได้อยู่นะครับอ่ะถ้าไม่ไหวก็ค่อยๆปั้นทีมไปต่อเดี๋ยวมันต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของเรานะคือแบบเก็บกบเอาไว้นะครับแล้วก็อ่าได้ปั้น max นะครับ อ่านี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยตัวพวกเนี้ยผมว่ามันตัวไหนโหดมันก็ยังโหดอ่ะมันก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหมีเก้าดาวมาแล้วนะครับบาวล็อกจะไหวไหมนะครับ อ่าเจสสิก้าแสงจะไหวไหมโคนี่สล็อตจะไหวไหมไหว ตัวมันเก่งโดยเดิมของมันแล้วนะครับไม่ต้องกลัวครับ เออเราต้องทำตัวให้เป็นหมูไม่กลัวปังตอนะครับ สู้ได้ดีเราต้องอดทนดีเอออย่าเพิ่งใจร้อนครับ รอของจริงออกมาก่อน โอ้โหบอทออกมาไหลเป็น โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยเนี่ย นี่เทคนิคเรามีอัดป้อมเข้าไป ซึม นี่เลยซึมเลย หน้าซึมเลยครับอมตะคาตาครับแต่ว่าเรนเจอร์ตายไปเยอะหน่อย นี่นะอ่าค่อยๆปรับทีมกันไปครับ เกียร์ไม่ค่อยมีก็สู้ๆกันไปนะครับคือเกียร์ไม่มีมันจะมีผลอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรนเจอร์มันจำเป็นจะต้องใช้แค่ชุดเดียวอย่างผมเนี่ยเรนเจอร์เยอะมากแต่เกียร์มีไม่พอนะครับเวลาโยกเนี่ยมันต้องโยกไปแบบย้ายตัว เออของผมจะมีปัญหาตรงนี้นะรูบี้ที่หายไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการย้ายเกียร์ไปย้ายเกียร์มานะครับเออหมดกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับคือเบื้องต้นเนี่ยที่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบดราม่าหรอกนะครับเพราะว่ารอดูของจริงแล้วค่อย feedback ที่หลังครับอ่าระบบเกมมันต้องพัฒนาไปอยู่แล้วล่ะอยู่ที่ว่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีไหมนะอันนี้เราก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ